โอเคค่ะ จากที่คุยก็ยัง happy ดีค่ะ สนุกกับการทำงานเอ้ยสนุกกับการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นจากรูปเขาก็หลงลดลงแล้วเลยไปแล้วตอนนี้เห็นไอจีเขาก็เหมือนมีความสุขหลงระเริงอยู่รูปไปแล้ว
อะไรนะคะ ก็มีความสุขก็ดีนะคะ เพราะว่าเหมือนมันห่างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็เป็นห่วงนิดหน่อยแต่ว่าเห็นเขาแบบโอเคก็โอเคด้วย
ล่าสุดมันเพิ่งกลับมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กลับมาทำงานแป๊บหนึ่งได้เจอค่ะ ก็
เห็นแต่ไปส่งด้วยใช่ไหมคะที่สุวรรณภูมิ่
ใช ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
มาทำงานค่ะ ก็เหมือนกลับมาแป๊บหนึ่งแล้วก็บินต่อเลยอะค่ะ
มีของฝากมาฝากไหมคะตอนนั้น
ไม่มีอะ
งอนไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้งอนอะไรค่ะ
เขากลับมาเมืองไทยเราไปไหนสวีทกันเราสองที่ไหนบ้าง
ก็มีทานข้าวเย็นได้แป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปส่งที่สนามบิน
คราวนี้ไปอีกกี่เดือนคะ
ตอนคราวนี้ยิ่งยาวค่ะ
เราโอเคไหมความรู้สึกเรา
ตอนนี้โอเคนะคะ ทุกอย่างปกติดีค่ะ ก็ การสื่อสารก็ช่วยได้ค่ะ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าห่างไกลขนาดนั้นค่ะ
เวลาไม่ตรงกันเหมือนกันนะกลางวันกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะมีเวลาบ้างในบางช่วงจังหวะที่แบบเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แพทตี้เตรียมคิวบินไปหาพี่แดนบ้างหรือยังครับตอนนี้
ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงค่ะว่ายังไง แต่ก็ plan คือจริง ๆ แล้ว plan อยู่แล้วว่าอยากเรียน แต่ว่าเดี๋ยวดูหลักสูตรก่อนว่าที่นี่หรือว่าที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เขาไม่ได้บอกให้เรารอไหมคะระหว่างที่เขาไม่อยู่อะไร
ดูไว้ที่ไหนบ้าง
บอกว่าอะไรนะ
รอให้รอ
รออะไรอ่ะ <laughs> รออ๋ออ๋อรออยู่แล้วค่ะ
อ่ะถามถึงปกลิปบ้างหลายคนอิจฉา
จ้า จ๋า
ผู้ชายรุมล้อม
พี่คนแรกเลยหนูเห็น ก็ เขินๆดีค่ะ ก็เป็นการทำงานอีกการทำงานหนึ่งค่ะ
ได้บอกพี่แดนไหมว่าผู้ชายมารุมล้อมขนาดนั้นโชว์ซิกแพค
โอ้ยไม่ได้บอกค่ะ ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ตอนเนี้ย